สวัสดีครับ 안녕하세요ครับ ผมก็ <laughs> ปิดท้ายปีครับรอบนี้ ทำงานปิดท้ายปีครับ ทำเสริมถนนครับ เสริมถนน ประมาณยาวอยู่ประมาณหลายเติบแล้วครับ รถมาสองคันครับ ตามเดิมครับ ทีมงานครับ มาสองคันครับ เริ่มเสริมครับ ส่งท้ายปีครับ ส่งท้ายปี เฮ็ดงานส่งท้ายปีครับ ระยะทาง โห ยาวครับ 500 เมตร บ่ไปไสครับ มันเป็นคันของน้องไทเกอร์ครับ ทีมงานเดิมๆครับ ซุมอยู่คันฮ่มนะ บ่มีเวียกหยังดอกครับ มานั่งเบิ่งซื่อๆครับ กับบักไทย ถ่ายคลิปนี่แหละ นี่เสี่ยเบสครับ ดีครับ ดินยังอ่อนครับ อันนั้นเจอนักกว่านี้ครับ แต่ขึ้นแบงค์เทิงนี่น่าจะแข็งครับ ตัวนี้โอเคอยู่ครับ ดินอ่อนอยู่ครับ เสริมถนนครับ เสริมถนนครับ นี่นะครับ เสริมขึ้นมาเลยครับ เสริมบ่หลายครับ แต่มันมีเฟืองครับ เลยต้องเสริมครับ นี่ครับ ลานเบสกำลังลุยอยู่ครับ หาเงินไปซื้อขนมให้ผู้สาวกินอยู่ครับ โอเคครับ KBUOTA L4018 40 แรงครับ ใส่งานคุ้มงานโหดนะครับ จิบๆครับ คันบนของไทเกอร์ครับ โป่งมาเตรียมดันครับ วันนี้ก็ธันวาครับ 5 ธันวาครับ มื้อนี้ 64 ปลายปีแล้วครับ ส่งท้ายปลายปีครับ ของปีนี้ครับ ก็น่าจะหมดงานแล้วครับ ต่อปีหน้าพุ้นละครับ บัดนี้ครับ ปีใหม่ค่อยว่ากันอีกทีครับ ทีมงานครับ มื้อนี้ปิดเรียนครับ วันหยุดครับ วันอาทิตย์ครับ มื้ออีก2มื้อครับ ให้ซุ้มหลานๆน้องๆเขาจะมาเฮ็ดงานครับ บ่ได้ไปไสครับปิดเทอมก็ซอย ลุงซอยน้าซอยพ่อซอยแม่ครับเฮ็ดงานครับเล็กน้อยครับ ไปเบิ่งน้องไฮเกอร์ อย่างเทโยครับโคกระโพดสะป่วงสกลนครครับ วันนี้เป็นมื้อที่2ครับ เดี๋ยว <laughs> พากันมาเบิ่งกันนะครับ นะครับ มีการกิ้งท่อครับทางเทิงครับเบิ่งกันเลยครับ แน่นอนครับ อ๋อ มาน้อยๆเห็นอย่างเนาะ กิ้งท่อครับ <laughs> ก็ยัง
พ่วงกันตัวนั้น
พ่วงกันครับ <laughs> โอเคครับ มื้อที่2ครับมื้อที่2เนี่ยเฮา มื้อที่2เซเกอร์ครับ สาขาประจำครับ สาขาประจำ น้องไฮเกอร์ครับน้องเบสครับ หัวหน้างานครับมื้อนี้ครับรอหาแต่กินต้มไก่ <laughs> ซุมเรียกแบบนี้ครับเที่ยงคณะนี่หาถ่ากินแต่ต้มไก่ ยังเห็นยัง เนียนๆครับ น้องเกลือน้องเบสครับ สบายๆเลยครับ ทางข่าวนี้เอา3 เมตรครับฝั่งนี้แล้วครับ ฝั่งนี้มานี่คือเซตแล้วครับ ฝั่งนี้เซตไปแล้วครับฝั่งนี้เซตแล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้ครับไอ้คนละเจ้าครับ สองฝั่งเนี่ย คนละเจ้าครับลักแดนกับตัวขาวๆเลยครับเป็นลักครับ เป็นเหตุทางเที่ยวของเป็นสิฝั่งลักหัวเนาะ คือว่าล่ะครับ เตรียมตัวครับ อันนี้น่าจะดันครับ ทางเทิงเขาก็ต้มไก่ทาอยู่ <coughs> ทางใต้อยู่เห็ดสังเลาะ <coughs> ส่วนทางใต้อยู่ยังเลาะเบิ่งเขาอย่างเดียว
ไม่เนาะใส่ปากเลยวันนี้
ครับ
ที่ผีซบเลย
แม่แบบสบายๆนะเรื่องหาบ่หามุมคีบยากอะนะคีบซบ เดี๋ยวร้านเบ็ดอยากเห็ดอีกแหละ <laughs> กบหรือเขียด หนูสิง โอ้ย หนูสิง ว่ามันหนูใหญ่ เนี่ยว่ามันหนูใหญ่ครับพาอยู่ว่ามันหนูน้อย ให้แต่ดินยังซุ่มครับ มันก็ได้ไถง่ายเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ อันยังเซโย เนี่ยช่วงนี้เกาหลีครับ
จ้างใส่เขาก็พอแล้วบ่า
แม่น อยู่นำเนาะ ทางใต้มันซุ่ม ขั้นแรกก็คือไถครับ ไถซะก่อนครับ ไถแล้วก็ค่อยดันนะครับ มันถ้ามันบ่เข้าครับ ถ้าบ่ไถ ต้องได้ไถซะก่อน ไถดันขึ้นมาให้เป็นทางครับ ตัวนี้เป็นถนนครับ เพราะว่าต้องการอยู่ประมาณ 3 เมตรครับ จากหลักออกมาเป็น 3 เมตรครับ มาใน 3 เมตร 3 เมตร ดันไปแล้วก็สิไถไว้พร้อม เพิ่นสั่งไถไว้พร้อมครับ แล้วก็สิได้ไถครับ น้องไทเกอร์ครับ หิวเข่าวะ สงสัยยันหิวเข่าละ ฮะ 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 มันแข็งแต่หน้าซื่อ ทางพื้นก็อ่อนแล้ว